ปังป๊อบคาราเมลกรอบอร่อยไม่ใช้เตาอบ นำขนมปังมา 7 แผ่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ
แพ็
ขนมปังบนถาดหรือตะแกรงคลุมด้วยผ้าขาวบางขนมปังตากแดดเป็นเวลา
นำ
2-3 ชั่วโมงเพื่อให้แห้งขึ้น ถ้าแดดเปลี่ยนทิศเดินหาแดดด้วยนะคะ
<laughs> ได้ที่แล้วมั้ง
หลังตากแดดขนมปังจะดูแห้งขึ้นแข็งขึ้นขนมปังที่ตากแดดแล้วมาคั่วด้วยไฟอ่อนจนกระทั่งกรอบ
นำ
แนะนำว่าให้แบ่งมาคั่วทีละครึ่ง ถ้าคั่วทีเดียวเยอะๆ เดี๋ยวจะเจอปัญหาว่าบางจุดกรอบบางจุดไม่กรอบ นำขนมปังที่คั่วแล้วมาร่อนเอาเศษดำๆทิ้งไปพักไว้ก่อนน้ำตาลทราย
เท
72 กรัม เนยจืด 60 กรัมใส่กระทะ ใช้ไฟอ่อนคนเป็นระยะระยะจนกระทั่งเนยละลายหมด ให้ความร้อนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมในกระทะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ปรับเตาเป็นไฟกลางหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อนจนน้ำตาลละลายหมดและเปลี่ยนเป็นสีคาราเมลเตาใส่เกลือปลายช้อน
คน ปิด
นำนม 25 ml ไปอุ่นให้พอร้อนแล้วเทลงไปในกระทะขี้เกียจอุ่นนมมันจะกระเด็นแบบนี้อันตราย
ถ้า
เมื่อเหตุการณ์สงบลงให้เปิดเตาใช้ไฟอ่อน คนจนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วตักส่วนผสมนิดนึงหยดลงไปในน้ำเย็นจัด หยดลงไปแล้วรอสักครู่จากนั้นหยิบขึ้นมาลองหักดู ถ้าเปราะหักง่ายก็ใช้ได้แล้วถ้ายังหักไม่ได้ ให้เคี่ยวต่ออีกสักครู่แล้วค่อยเทสอีกครั้ง ถ้าได้ที่แล้วปิดเตารีบเทขนมปังลงไปคลุกกับคาราเมลให้ทั่ว คลุกเสร็จแล้วเทลงบนถาดเกลี่ยแผ่ออก พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท ถ้ายังไม่เย็นสนิท ลองหยิบขนมปังขึ้นมาดูเนี่ย เราจะเห็นว่าคาราเมลมันจะยืดๆนะคะ แต่ถ้าเขาเย็นสนิทแล้วเขาจะเปราะกรอบกินง่ายหักง่ายแบบนี้